Kingston! Really? Right. You get them now.
เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านก็อยู่กับผมในรายการ Classic Gamer วันนี้ท่านรับชมเกมทำความสะอาดนะครับ ไม่อยากอ่านครับ อ่านไม่ออก <laughs> ไปครับ Start Work เอาอันนี้แล้วกัน ครับ ก็เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับว่าทำความสะอาด ทำความสะอาดนี่แหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็เนาะนั่นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก <laughs> เฮ้ยมันโหลดนานจังวะ โอเค มาแล้ว เยี่ยม นี่ก็ <laughs> เยี่ยมซับไปด้วย ก็แบบว่าเกมนี้ก็คือเกมความสะอาดอะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆแล้วกัน กด เลขหนึ่งข้างบนอะบนไหนไม่รู้กดเถอะเนี่ยมันจะเป็นไม้ม็อบเห็นไหม ไปได้ด้วย ก็เกมนี้มาสามารถ แลนกันได้นะครับ ผ่านฮามาชิเอ้ยไม่ใช่แค่ Steam ปิด หัวแม่ง เอาเกมนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้เดี๋ยว วันนี้มานี่ก่อน เล่นแบบแป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมากับใครก็รอดูก็วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องนี้ก่อน โอเคดู นี่ก็คือเครื่องแบบว่านี่ครับเห็นไหมน้ำ นี่ครับแบบว่าเรา เลขสองเลขสองคือเป็นมือนะครับ กดคลิกซ้ายเพื่อจับคลิกขวาเพื่อโยนเลยอ้าว <laughs> โยนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอก ก็คลิกซ้ายเพื่อจับ นี่ก็ผมก็ไม่รู้กันนี่อะไร หาสมบัติหรือเปล่า หาสมบัติเฮ้ยแป๊บแป๊บ เพิ่มเสียงแป๊บ โอเค49โอเคโอ้โหน้ำโอเคน้ำ เนี่ยครับก็จมเห็นไหมครับทำให้ดู เนี่ยเราซับเลือดละลาละลาซับไปซับมา ซับจนแบบว่าก็นะมันเหมือนธรรมดา สำหรับบางคนไม่ต้องงงนะครับ เอ้ยทำไม กูทำอย่างนี้ทำไมมันเขิกขึ้นอะไม่เป็นไรครับ เรามาตรงนี้เลยนี่จมมั่ง จมไปมาเช็ดอีกทีนึง เป็นไงหายแล้วเห็นไหม ก็ครับก็ นี่ก็มาคนเดียวอะ ก็หาเพื่อนเล่นเหมือนกัน แต่ไม่มีใครเล่นด้วยไม่ใช่หรอกเขาไปเรียนกัน ผมก็เขาประท้วง ก็เก็บไปประท้วง เรื่องนี้คลาสสิกจะไม่ยุ่ง เฮ้ย กระสุนเอ้าเยี่ยม เฮ้ยเก็บกระสุนได้ด้วย กูจะเอาไปยิงตูดพ่อเฮ้ยไม่ใช่เลยวันนี้ไม่ได้มาเล่นครับ อธิบายสิ รู้เรื่องมั้งก็ เนี่ยครับ <laughs> ทำอะไรดู เนี่ยมันคือแบบว่าสมมติว่าถ้าน้ำหก น้ำหก หกสิ เออนั่นแหละ อ้าว บานเลยกู ไม่เป็นไร เนี่ยน้ำหกเห็นไหมครับอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ น้ำหกใช่ไหมเหมือนว่าน้ำหมดอะเราเอาถังเลือดไป นี่เยี่ยมเห็นไหมเอามาตั้งงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามาตั้งงี้โอเคแล้วกดปุ่ม เฮ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ อ๋อคือว่าเราตั้งไว้ก็ได้นะแล้วก็อย่างงี้ คือวันนั้นน่ะผมอย่างเงี้ยเนี่ยซับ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 ก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็กดอย่างงี้นะซับซับเห็นไหมซับ ซับซับซับโอเค นี่ ฮึไม่ใช่เลยกดคลิกซ้าย นี่ สมมติน้ำมันแดงนะวันนั้นอะแดงมากด้วย ผมกำลังแบบว่าใกล้เสร็จแล้วอะเล่น กดปุ๊บปรับกระเด้งเงี้ยเลือดกับเออะเซ็งอะ นี่มึงคนเดียวมึงคนอ้าว โอเค ครับกดมาก็จะได้หลายๆอัน โอเคไหม กดอีกก็กดอีกเอา เด้ง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยหินอุกกาบาตกะโหลก กะโหลก ช่างหัวแม่งนี่ครับกดไว้ โอเค ทำน้ำหกแล้วก็ใส่ อ้าว น้ำหกน้ำหกโอเค วันนี้บอกว่าจะมา อธิบายว่า นี่คือใส่น้ำนี่คือ ที่อะไรวะแป๊บ อ๋อ กูเพิ่งรู้แหละ มันเป็นที่เนี่ยดูใส่ขยะครับไบโอช็อคเห็นไหมไบโอซัสอะไรเนี่ย ใส่เข้าไป โอเคเห็นไหมแล้วก็เก็บแล้วก็โยน แป๊บแป๊บแป๊บเอาหมูบักอีกเอา ช่างหัวแม่ง ครับเห็นไหมอุ้ย เมนใครมาไหนตรงนี้เนี่ย ไม่เป็นไรไป ก็นี่ครับเราจะพาไปหาเตาเผา เตา นอน ไม่ใช่ละก็ตัวอย่างนะครับเราจะเอาซากศพไปเผา ทำลายหลักฐานแล้วนี่กูทำงานที่ไหนวะเนี่ย เจ้านายครับไม่มี กู พระเจ้า อ่านไม่ออก นี่โอ้เยี่ยมนี่ครับก็คือพระเอกเรา ใส่เข้าไป โยน ไม่ใช่ใส่เข้าไปเผา เยี่ยม ตะแกรงเหล็ก ไม่ดี ไม่ดีเผาเผาเผา อ้าวเผาสิเว้ย โอเค นี่ถังครับถัง คือว่าถังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างยิ่งก็เผาแป๊บโอเค ก็ มึงเทียงกูเหรอ ให้เผาก็เผาไป นี่ครับถังครับ รู้สึกว่า ไปไหนแล้วมานี่สิ มานี่ถังมันจะไม่ดีนะครับ ก็ใส่ไปโอเค มาอ๋อออกมา ออกมา ใส่ไป โอเค ขายบิงโกเล่นบิงโก ลูกเต๋าครับทอย อ้าว ช่างหัวแม่ง ช่างหัวแม่ง ดู <laughs> ครับมือช่างหัวแม่งช่างหัวแม่ง ไปโอเคปวดตามากเนี่ยไม่ใส่แว่นตาเล่น เฮ้ย เฮ้ยใครเอาเมนอะเฮ้ย อะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค มาปัญญาอ่อนอยู่แหละ โอเค อีกแล้ว เดดไอแลนด์ไม่เล่น ก็เขาไม่ได้ชวนหรอก มันขึ้นมา ตรงไหนดีโอ้ยเซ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 เอ้ยเห็นแบบเมื่อกี้ โอ้โหเซเซ เฮ้ยอะไรอะ กดได้ด้วย กดด้วยกดได้กูก็กดสิอ๋อนี่ adjective crop of keep work keep work attention crop of go in อะไรเนี่ย finish the job ไม่กูอยากจะทำต่อ <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากคลิปเนี้ย โอ้โห โอ้โหวะ ก็เนี้ยครับเนี่ยจบงานก็อย่างนี้เลย go in share กูไม่แชร์ finish the job จบการทำงานอาจจะ กูจบไม่ได้เฮ้ยมึง ตีแม่งตีแม่ง นี่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเนี่ยอ๋อตีอ๋อ ก็สำหรับใครอยากเล่นก็บอกมานะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้นี่แต่ไม่ใส่นะครับสำหรับคนที่ subscribe นั้นถึงจะได้ <laughs> ไปโอ้จิ้มแป๊บจิ้มจิ้ม นี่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 เอานี่ไง นี่เรามีอะไรกินเกียร์ครับ ก่อนจบคลิป โอเค โอเค อาจจะ ไม่เอา ไม่เอา สวัสดีครับจบคลิปดีกว่าบ๊ายบาย จบ